มีเพียง2ใบในร้านนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆปิดไปอีก1ใบแล้วนะครับ แบงค์นี้นะครับขายอยู่ที่200 บาทของแท้นะครับ ผ่านกาลเวลาจริงๆนะครับ เพื่อนๆโบราณนะครับ แล้วก็หายากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพร้อมจัดส่งแล้วนะครับของคุณนะครับ พัชนกใช่ไหมครับพัชนกนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตจัดส่งก่อนเลยนะครับ อันดับที่1นะครับ ก็จะใส่ใน โอเค
นี่มันเล่มที่สองอยู่ในรถอีก
บินเล่มที่2เข้ามา นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
อืม
<laughs> ครับ สำเร็จครับ อันดับที่1นะครับ ก็จะใส่ก่อนนะครับ1ชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่แบบนี้ไปแล้วปุ๊บนะครับ ถ้านี้ยังไม่พอนะครับ เราก็จะ ใส่เข้าไปอีก1ชั้นนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป1ชั้นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นของไซส์ดีไปเลย น่าจะเป็นของไซส์ดีไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องไปเอาของไซส์ดีเพิ่มเติม
มีหลังบ้าน กลิ่นมันกลิ่นอะไรพัดมาจากไหนวะ มันพัดมาวนอยู่ในร้านน้ำงั้นเหรอ พัดแล้วมัน ไม่มีหลังบ้านก็ไม่มี อีกอย่างนึงฉันจะบอกเลยนะว่า ไอ้ที่จอดรถตรงนั้นนะมีคนมักง่ายจอดรถนะชนไอ้ฟุตบาทใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวกูก่อปูนข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่อีกแท่งหนึ่ง
ก่อปูนเลย
ก่อปูนเลย
ไม่สนใจงั้นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเทศบาลได้รื้อก็อยากรื้อก็มารื้อเองนึกออกไหม